สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้าที่เคารพครับ มื้อนี้เฮาได้หน่อไม้มาเนาะครับ เฮาก็สิเอามาปอกเนาะครับเพื่อนๆ ขั้นแรกเฮาก็ผ่าทั้งข้างออกนะครับ ทั้งสองข้างนี่ครับ หน่อไม้ก็จะได้ปอกง่ายๆ เนาะครับ นี่ครับ ผ่าออกแบบนี้นะครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะครับ ได้หน่อไม้มาในไร่ในสวนเนาะครับ เมนูของเฮาวันนี้ก็คือ จะเฮ็ดแกงหน่อไม้นะครับ มากินนำกันเด้อครับเพื่อนๆ ครับ หน่อไม้เนาะครับ สามารถที่เอามาแปรรูปเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ หน่อไม้สดนี่ เพราะว่าสิมาเอามาฝานเป็นเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่สดๆ นะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดอยากแกงก็เอาไปแกงนะครับเพื่อนๆ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ ทำกับข้าวกับน้ำกันนะครับเพื่อนๆ หน้าฝนมาแล้วหน่อไม้ก็จะเกิดอาหารธรรมชาตินะครับ ครับ เฮ็ดผ่าข้างเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปอกกันนะครับเพื่อนๆ นี่ ปอกหน่อไม้ เพิ่นก็ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ให้เอามือกำไว้นำ กำหน่อไว้นำนี่ กำแล้วก็เอามือ มือหนึ่งเราก็ปอกเปียกไล่ๆๆ ไปเนาะครับเพื่อนๆ ไล่ไปให้เรื่อยๆ จนว่าสุดหน่อนะครับ นี่ครับ เราก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับเพื่อนๆ เฮ็ดไปจั่งซี้ครับ ค่อยกำปอกไปเรื่อยๆ นะครับ ได้มาเราก็เอามาทำเมนูอาหารนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ เราก็จะเอามาทำการล้างก่อนครับเพื่อนๆ ล้างให้สะอาดจักนั่นแล้วเราก็เอามาฝานบางๆ นะครับเพื่อนๆ ฝานบางๆ แล้วเราก็จะไปต้มจักสองสามน้ำนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะให้เขาหายขมเนาะ หน่อไม้นี่ถ้าบ่ต้มเอาไปแกงเลยก็บ่ได้นะครับเพื่อนๆ จะมีรสขมแฮงนะครับหน่อไม้ครับ ฝานไปจั่งซี้ครับ เรื่อยๆ ค่อยเฮ็ดไปจนว่าจะเสร็จนะครับเพื่อนๆ ฝานแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับ ฝานลงฝานขึ้นก็ได้นะครับ ฝานทางปลายลงเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมายองใบยานางเนาะครับ ยองใบยานาง ให้ใส่กับแกงหน่อไม้เนาะครับ ขาดบ่ได้ก็คือใบยานางเนาะครับ แกงหน่อไม้สดนี่ ครับ ยองๆไปเรื่อยๆครับ ยองจนว่าใบของเขาออกนะครับ เป็นน้ำสีเขียวๆนะครับ มีสารไอ้นั่นนะครับ นี่ครับ ยองออกแล้วก็ เฮาก็สิเอาไปกรองนะครับเพื่อนๆ กรองใส่หม้อนะครับ เพื่อจะทำการแกงกันต่อนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาหั่นหอม ข่า ตะไคร้ พริกนี่ครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องแกงเนาะครับ เครื่องแกงเฮาก็สิเฮ็ดเอง แบบบ้านๆเลยครับเพื่อนๆ ครับ แกงหน่อไม้ เฮ็ดเครื่องตำเครื่องเอง หลังจากนั้นเฮาก็จะเอามาโขลกนะครับ โขลกใส่ครกครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ตำจนแหลกนะครับ เอาพอประมาณแล้วแต่ผู้สิมักแหลกหน่อยแหลกหลายเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาจุดไฟตั้งน้ำยานาง ใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับเพื่อนๆ เฮ็ดกันแบบง่ายๆบ้านๆเลยครับ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็สิใส่หน่อไม้ที่เราต้มแล้วนะครับ เราก็สิเอามาใส่ลงในหม้อครับ หลังจากนั้นเราก็สิเอาปลาแดกโต ปลาแดกต่อนนะครับ ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกต่อนนะครับ เอามาต้มไปนำกันกับไอ้แกงหน่อไม้นะครับ เราก็จะกรองเอาแต่ไอ้น้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเติมเครื่องปรุงนะครับ เติมเครื่องปรุงให้แล้วแต่ผู้มักนะครับ ใส่แซ่บๆนัวๆ ขาดผงนัวนะครับ เติมแล้วแล้วเราก็คนเบิ่ง แล้วก็เอา ขั้นสุดท้ายเราก็เอาผักขามาลงนะครับเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับ บัดเสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งนะครับ มากินนำกันนะครับ แซ่บๆครับ